สวัสดีครับ สงครามยูเครนดำเนินมาถึงจุดวัดใจอีกจุดหนึ่งก็คือจุดอันตรายที่จะมีการใช้อาวุธร้ายแรง ปูตินพูดว่าจะทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้รัสเซียนี้ปลอดภัย ความหมายมันกว้างมาก แต่ว่าบางคนตีความไปถึงว่าปูตินเนี่ยพร้อมใช้อาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งการพูดมันพูดง่าย แต่ว่าการปฏิบัติจริงมันค่อนข้างยากนะครับ แน่นอนว่ารัสเซียนี่มีนิวเคลียร์ รัสเซียมีได้อย่างไรก็สืบทอดมาจากยุคของโซเวียต ถามว่าโซเวียตมีได้อย่างไร คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ ในยุคเริ่มต้นในการทดลองอาวุธนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จนี้เป็นชาติแรก เรื่องสำคัญแบบนี้มันควรจะเก็บไว้เป็นความลับ ห้ามแพร่งพรายวิธีทำ แต่ว่าโซเวียตทดลองนิวเคลียร์หลังจากนั้นทำได้อย่างไรล่ะครับ บางคนบอกว่ามีนักวิทย์ขายความลับ บางคนบอกว่าโซเวียตนี่คิดเอง เพราะว่ามีนักวิทย์เก่งๆนี่เยอะ แต่ว่าถึงอย่างไรก็แล้วแต่การมีนิวเคลียร์ของโซเวียตมันเป็นการคานอำนาจกันระหว่างสองขั้ว อันนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่าตั้งใจให้มีทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อความสมดุลของโลกจากองค์กรเหนือองค์กร มันไม่ง่ายที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้ ถ้าโซเวียตไม่ได้รับการถ่ายทอดยากมากที่โซเวียตเนี่ยจะทำได้นะครับ พอโซเวียตมีปุ๊บก็เริ่มมีการแข่งขันทางนิวเคลียร์ ซึ่งถ้าเราคิดดูว่าทั้งโลกเนี่ยมีสหรัฐอเมริกามีอาวุธนิวเคลียร์แต่เพียงผู้เดียว มันก็จะผูกขาดอำนาจนี่จนเกินไป มีคนไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นนะครับ มันก็เป็นกฎเกณฑ์ของโลกมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เราจะเห็นว่าสมาชิกถาวร5ชาติทุกชาตินี่มีนิวเคลียร์ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ก็คงไม่ใช่นะครับ มันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบัน หลักการใช้อาวุธนิวเคลียร์มันก็มีอยู่ กับสงครามยูเครนมันจะมีการใช้หรือไม่ หลังจากที่หลายฝ่ายนี้เป็นกังวลใจนะครับ แล้วก็มีการเรียกร้องจากพันธมิตรของรัสเซียว่าให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์ เพราะว่าไม่อย่างนั้นรัสเซียนี่แพ้ยูเครนแน่ คำถามตามมาคือปูตินเนี่ยจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ไหม ผลกระทบจะเป็นอย่างไร และสหรัฐอเมริกาจะตอบโต้อย่างไรนะครับ ใครมีนิวเคลียร์มากสุดในตอนนี้ คำตอบก็คือรัสเซียมีอยู่ประมาณ 5,977 หัวรบ สหรัฐอเมริกามี 5,428 หัวรบ อันนี้เท่าที่ข้อมูลมีนะครับ ตัวเลขเหล่านี้รวมหัวรบที่ปลดประจำการนี้ไปแล้ว แต่ว่าถึงกระนั้นเองก็ยังเป็นปริมาณที่มากอยู่ดี รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ 1,458 หัวรบ อยู่ในรูปแบบขีปนาวุธข้ามทวีป ขีปนาวุธในเรือดำน้ำ แล้วก็ขีปนาวุธที่ใช้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ส่วนสหรัฐอเมริกานี่มี 1,389 หัวรบนะครับ นี่คือนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์หรือว่าลูกใหญ่ ส่วนนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี หรือว่านิวเคลียร์ลูกเล็ก รัสเซียมีมากกว่าสหรัฐอเมริกานี่เป็น 10 เท่า ซึ่งนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีนะครับ ครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในยุโรป อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกานะครับมีขนาด 0.3 ถึง 170 กิโลตัน อันนี้ก็นึกภาพไม่ออกได้แล้วครับระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมามีขนาด 15 กิโลตันเท่านั้น ก็ลองจินตนาการดูถึงความรุนแรง ถามว่านิวเคลียร์ใหญ่สุดนี่กี่กิโลตัน อันนี้ไม่ทราบนะครับ เท่าที่รู้ฝรั่งเศสมี 300 กิโลตัน จำนวนของหัวรบเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ว่าขนาดของหัวรบนี่สำคัญกว่า มีนิวเคลียร์เยอะไม่ได้เปรียบเสมอไปนะครับ เรามาดูว่าใครเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่บ้าง รัสเซียมี 5,977 อันนี้รวมทั้งใช้ได้แล้วก็ทั้งปลดประจำการนะครับสหรัฐอเมริกา 5,428 จีน 350 ฝรั่งเศส 290 อังกฤษ 225 ปากีสถาน 165 อินเดีย 160 israel 90 แล้วก็เกาหลีเหนืออีก 20 นะครับ ถึงแม้ว่ารัสเซียจะมีเยอะสุด แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะนำมาใช้ เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์การใช้อยู่ ซึ่งรัสเซียออกมาปฏิเสธข่าวนะครับ ว่าเตรียมใช้อาวุธนิวเคลียร์กับยูเครน เพราะรู้ดีว่ามันไม่รับประกันชัยชนะ เพราะเอาเข้าจริงแล้วนะครับ รัสเซียนี่เสียเปรียบทางภูมิศาสตร์ในสงครามนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัสเซียต้องใช้อาวุธโบราณนี้ต่อไป